อ้าวแล้วครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เกมที่มีชื่อว่า Shadow Warrior นะ โอเค เราเข้าไปเริ่มกันเลยครับ <coughs> เกมนี้มันเป็นเกมแบบแนวปีศาจผสม หลายคนอาจจะเคยเล่นแล้วนะ แต่ผมก็เคยเล่นแบบ demo แต่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ข้ามไปเลยครับผู้ชม Prologue Mister 2 Million Dollar <coughs> คืออะไรวะ คืออีหยัง เย็ดเคชาวล็อกเหรอ ชาวล็อกก็มา โอ้ ขับรถ ทำไมมันมีแต่ไผ่วะไผ่แม่งยังเยอะเลยครับท่านผู้ชมครับ
You got Wang.
มาดมาเฟียมาเลย
I'm sorry. I'm on my way, sir. I can't talk. I'm
ข้ามเลย
pre-visualizing.
มาดมาเฟียมาครับผม อันนี้จำได้คร่าวๆก็คือภารกิจมันจะมา ซื้อดาบนะ
Let's see.
แล้วดาบอันเนี้ยมันไม่ขายนะผมก็เลย
Briefcase full of cash, blade, $1 million
เกิดทะเลาะกันเฉย
smile. Ready for school, Ma.
<coughs> ไปดูกันครับ
Shit. I was hoping for a more cliched setting.
ดูครับแม่ง
I guess koi ponds and cherry blossoms will have to do.
มาเฟีย มาเลยครับ
Pretty decent digs, huh? I give it a 7 on the Wangometer.
ข้ามไปเลยกันนะเพื่อไม่ให้เสียเวลา โอเค เมื่อกี้ทำไมมันแหลกวะ
You guys are pussies.
โอ้โห ค่ายกทีม ค่ายกทีม ตกใจว่ามี
Always bring a katana to a gunfight. And also a gun.
เลือดสาดงี้ โอ้โห คนเดียวกับทั้ง สำนัก
Where are you going, Mizuyaki?
เอ็ม
Didn't you want to do business?
สำนักยังไก่จังวะ นี่คนเดียวนะเนี่ย ฮัลโหล ทางนี้ก่อนเลย หยุด หยุดเลย ชงชิง ดาวกระจายแค่นี้ตัวก็ขาดได้ครับ แบบ สุดยอด สุดยอดจริง
I've got you now.
ๆสุดยอดจิมตริม มาดูครับ
What the?
You are a gifted warrior. Whom do you work for?
I'm not telling you shit.
จำได้ไอ้นี่มันมีพลังปีศาจนะ
The amazing Lo Wang isn't gonna tell.
แล้วเดี๋ยวจะ โดนปีศาจหักหลังนะครับ
Bring him in.
Bring him in. Chapter 1 อันนี้เราโดนจับมาขังนะ A like X O C like champion Champion ครับถูกจับมาขัง ไปดูคัตซีนไปเลยเดี๋ยว ตื่นมา โดนปีศาจฆ่าไอ้พวกนี้ ตื่นมาตอนเย็นนะ
Yeah.
Who is that?
Nice.
โอ้โห ครับเราต้องหยิบดาบ
Sword. For when you want to make it personal.
ชิง โอเคครับผมเดี๋ยวเราต้องหาคีย์การ์ดไปใส่ตรงนู้นเนาะ
What's that?
เจอปืน
You want me to take this?
เจอปืนนะผม
Well, I guess it's dangerous to go alone.
ลูกโม่8 อันเหรอวะเพิ่งรู้เนี่ย โหลดเก็บของให้หมดครับ รูทให้หมด รูท เดี๋ยวเอาคีย์การ์ดไปเปิด
Mizuyaki, you son of a bitch.
นะ
I'm coming for that sword.
ชุด เฮ้ยเจอปีศาจหนึ่งตัวนะ เองสนุกเลยนะ โห ไม่แรงโน้มถ่วงโลกมันเป็นอย่างนี้ครับ กว่าจะกระเด็นเสร็จนะ เองไม่คิดจะหยิบชุดเกราะอะไรมาใส่หน่อยเหรอ เอาไปรูข้างบนก่อนนะ ข้างบนน่าจะมีของ นี่ไง มีกระสุนครับ เงิน โอเค เฮ้ย นี่มีของด้วย มีแต่กระสุนนะ อะไรวะ อยากได้ตังค์ โอเคครับ
What the hell?
ใส่ก่อนเลย ใส่ก่อน
Looks like you brought claws to a sword fight.
เฮ้ย ชูริเคน ชูริเคน จู ชูริเคน ชูริเคน
What the fuck is going on here?
What the fucking going on here? เมื่อกี้ไม่โดนได้ไงวะ ชูริเคน ไม่เล่นเกมนี้มันรู้สึกมันมาก เฮ้ย แม่งวิ่งมานะ เสียงมาแต่ไกล เสียงมาแต่ไกลแล้วเราอะ เข้าตาไปดี ดูครับ เละ เละเป็นขี้ <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวไป ขึ้นไปหาไอ้ เจ้าพ่อนะ เจ้าพ่อมาเฟีย อยู่ไหนวะ เอาล่วงเฉย นี่ครับ เจ้าพ่อมันก็จะโดนปีศาจหักหลังนะ
You.
แล้วปีศาจก็จะให้ พลังเราแค่นั้นแหละ
Where is it?
Come on, you need to focus. Feel the chi flowing?
Hey, you're talking inside my head.
ดีๆแล้วก็ไรเมาส์
You've got bigger problems right now, mortal. Like, say, not getting torn to bits.
ดู ศพใครต่อใครเพียบไปหมดเลย
That's one of the benefits of our little pact. I amplify your chi.
เรามาทางนี้ใช่ไหม
What, like life energy? Tai Chi bullshit kind of chi? I thought that was a bunch of crap to keep us quiet in Kung Fu class while Sifu took his morning dump.
กระสุนเนี่ยครับ 80กว่า นัด
Yours to command. Use it or lose it.
กระสุน80กว่านัดครับ แบบ
Okay, so where's this sword?
เอามาทำเพื่อ
A golem has it.
เอาทำอะไรเยอะแยะ
Female.
I saw this thing when I was locked up, like a ceramic robot.
That's the one.
ดูครับ อุ้ย เอ็งมาแดกยันเนี่ยนะ
Oh, that feels good.
ดูดพลัง You can collect the spirit of fallen อ๋อ คือถ้าแบบ ฆ่ามันได้ก็จะดูดเลือดอะไรเงี้ยเหรอ ใช่ไหม เอ็งนี่มันตายยากจริงวะ เมื่อกี้ใช่ไหม ไอ้ Spirit of Fallen อะไรของมัน อ๋อ อันนี้ ไม่ใช่ฆ่าได้เดี๋ยวมันเก็บวิญญาณครับ <coughs> นี่คืออะไรเอ่ย Killing enemy and firing โอเค ให้กดอยู่ อ๋อ อันนี้มันจะเป็นเพลงดาบเลย Knowledge ความรู้ movement โชค จิตใจ แล้วก็ ฮิวครับ เข้ามาให้เรียนรู้ เข้ามาให้ไอ้นี่ <laughs> ถุย เข้ามาให้อัพอันนี้นะ โอเค เมื่อกี้คืออะไรครับ AA ป่ะ AA A A W W อ๋อ จิ้ม
Useful trick.
สวย ดูแม่งเอามาบูชายันครับ เลยเป็นขี้ คลิปนี้คงต้องลงแบบ18แบบสำหรับผู้ใหญ่นะ เลือดแม่งสาดขนาดนี้ เดี๋ยวเจอเพลงดาบที่พี่เพิ่งเรียนมาน้อง จิ้ม อุ้ยไม่โดน เอ็งอะไร เอ็งอะไร มีหลบวะ จิ้มไปดิ
Whoa, are those things real?
นี่คืออะไรครับ ต้องหากุญแจ ตูหน้าเข้าไม่ได้เฉย <coughs>
Hide all you want.
เพลงดาบพี่เพิ่งเรียนมาน้อง อุ้ยอุ้ยนี่ปืนกลปืนกล เอาไว้ไม่ได้
Bastard!
โอ้โห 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 ฮิวเลยด่วนๆ นี่กุญแจ โอ้โห มันฮิวได้สูงสุดแค่65โถจะฮิวทั้งทีไม่เอาให้มันเต็ม100ไปเลยวะ โอเคเราต้องกลับไปที่ตรงนู้นนะที่เดิม ที่เดิมกลับไปที่เดิม ชิบ เอาแล้วไม่รู้คลิปนี้แม่งกี่นาทีอะ เราน่าจะพอตัว <coughs> โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ